เพ็ญศรีไม่อยากแต่งงานกับเขา พอเพ็ญศรีกลับไปแล้วแล้วรู้ว่าตัวเองท้องก็แจ้งให้เขาทราบนะคะ แต่ก็ไม่ต้องการแต่งงานกับเขาไม่ต้อง ช่องแหม่มกะปิ Channel Life in Germany สวัสดีค่ะ เจอกันกับแหม่มอีกแล้วนะคะทุกคนก็วันนี้เรามาฟังต่อเรื่องของเขยสามคนของบ้านแหม่มนะคะ วันนี้เขยคนที่สามก็ อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ อี พี ที่สามจบ อี พี นี้กันเลยนะคะ ไม่ต้องยืดเยื้อยืดยาวนะ คลิปที่แล้วแหม่มค้างไว้นะคะว่าน้องสาวนวลชวีออกไปเจอว่าฝรั่งคนที่นัดน้องเพ็ญศรีไว้เนี่ยเขามาจริงๆ แล้วก็มารออยู่ด้านหลังร้านอยู่ใต้คอนโดนะคะ จากนั้นแท็กซี่ก็กลับไปแล้วก็น้องเพ็ญศรีก็ออกไปเจอเขานะคะ แล้วก็ชวนกันไปทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งที่กรุงเทพนะคะ จากนั้นน้องเพ็ญศรีก็โทรมาหานวลชวีว่าพี่พี่แล้วเอาไงต่ออ่ะเนี่ยฝรั่งเขาบอกว่าเขาอยู่ต่ออีก สามสี่ วัน จะไปไหนดีพี่หรือว่ายังไงต่อ นวลชวีก็บอกว่าไปเลยแกเกาะเสม็ด ไปเลยเดี๋ยวทางนี้ฉันเคลียร์กับแม่เองเดี๋ยวฉันบอกว่าเธอไปเที่ยวกับเพื่อน ซึ่งแม่ก็จะไม่แปลกใจนะคะ เพราะว่าน้องเพ็ญศรีเนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อย ไปสมุยบ้างไปเอ่อเกาะช้างบ้างไปพัทยาไปหลายที่นะคะ เขาก็ชอบไปเที่ยวทะเลกัน น้องนวลชวีก็บอกแม่ว่า เพ็ญศรีไปกับเพื่อนแม่ก็บอกอ้าวทำไมไม่เห็นบอกกันก่อนไม่เห็นแปลนไม่เห็นอะไรนวลชวีก็บอกว่าเขาแปลนกันหลายวันแล้วแม่อาจจะลืมก็ได้นี่หาว่าแม่แก่แล้วหลงลืมนะคะ แม่ก็โอเคไม่มีปัญหาก็อยู่กับน้องเอ่อนวลชวีไปนะคะ แล้วก็บอกน้องเพ็ญศรีว่าไปเลยแก ไปไหนอะพี่ไปไหนอะพี่นวลชวีไปพัทยาเหรอ โอ้ยไม่ต้องไปพัทยาแก ไปเสม็ดเสร็จทุกราย แกไปเลยแกไม่ต้องกลัวไปเลยแกไม่ต้องกลัวถ้าแกไม่ไปคราวนี้นะแกอาจจะไม่ได้ฝรั่งก็ได้นะหายากนะแกแกไม่ได้อยู่ในดงฝรั่งอะ น้องเพ็ญศรีก็บอกว่าหรอโอ้ยพี่ไว้เนื้อไว้ตัวหน่อยอะไรจะแบบตรงๆขนาดนั้นนวลชวีก็บอกว่าตกลงแกอยากได้ฝรั่งหรือเปล่าล่ะเห็นแกแชทแชทอยู่เนี่ยแกก็บอกว่าแกอยากได้ฝรั่งไม่ใช่เหรอ น้องเพ็ญศรีก็บอกว่าอยากได้ก็อยากได้อยู่นะแต่ตอนนี้รู้สึกไม่อยากได้แล้วไม่อยากได้แล้วสามีอ่ะอยากได้ลูก อยากได้ลูกไม่อยากได้สามี โห ทุกคนคะอย่าเพิ่งดราม่า น้องเพ็ญศรีที่พูดคำนี้ออกมาในตอนนั้นเนี่ยอายุสามสิบแล้วเรียนจบแล้วมีกิจการเป็นของตัวเองแล้วมีเงินมีทองคือรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้แล้วแล้วก็เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงแม่เลี้ยงทุกคนได้แล้วนะคะแล้วเขาก็มีความคิดเป็นของตัวเองอาจจะแบบว่าไม่ไทยจ๋านะคะไม่ไทยโบราณไม่ไทยจ๋าว่าอุ้ยทำไมไม่รักนวลสงวนตัวทำไมบอกว่าอยากได้ลูกไม่อยากได้สามีเหมือนกับไม่ไว้ตัวเลยอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็นี่ก็ความคิดใครความคิดมันนะคะ ส่วนแหม่มแหม่มไม่ถือค่ะ น้องจะมีแฟนกี่คนจะไปอยู่กับใครแหม่มไม่มีปัญหาตรงนี้นะคะ ส่วนแม่ของแหม่มก็เหมือนกันนะคะ แม่ไม่เคยดุไม่เคยว่าเรื่องนี้แล้วก็ไม่เคยถามเราด้วยนะคะ โอเค มาต่อเรื่องน้องเพนสีนะคะ แล้วก็กลับมาบ้านนะคะ จัดกระเป๋าเล็กๆ แล้วก็ไปกับฝรั่งคนนั้นจริงๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปเกาะเสม็ดส่วนที่ว่าเสร็จทุกรายนั้น อันนี้แหม่มก็ไม่รู้นะคะ รอคลายล็อกดาวน์แล้วเดี๋ยวจะไปหาน้องเพนสีให้เขาเล่ารายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ แต่วันนี้แหม่มมาเล่าให้ฟังก่อนแบบคร่าวๆไปก่อนนะคะ จากนั้นเขาก็กลับมาบ้านนะคะ มาเก็บของเก็บอะไรเช้าวันรุ่งขึ้นก็นัดกันนะคะ เขาบอกว่าฝรั่งคนนี้อยู่ต่ออีก สามสี่ วัน ก็ชวนกันไปเที่ยวเกาะเสม็ดนะคะ แล้วเขาก็กลับไป แต่ยังไม่ได้ลูกสมใจนะคะ เพราะน้องเพนสีบอกว่ายังไม่มีอะไรกัน เชื่อดีไหม <laughs> เชื่อแล้วกันเนาะ โอเค น้องเพนสีบอกว่าไปเที่ยวกันทำความรู้จักกันยังไม่มีอะไรกัน แต่ก็รู้สึกอ่าโอเค ภาษาเยอรมันเรียกว่า sympathisch sympathisch แม่ไม่รู้ว่าภาษาไทยว่าอะไร อาจจะว่าถูกชะตาหรือว่า friendly อ่า friendly ไม่ใช่ภาษาไทย <laughs> ถูกชะตาน่ารักดีอะไรอย่างนี้นะคะ อัธยาศัยดี ภาษาเยอรมันเรียกว่า sympathisch เนาะ สามสี่ วันที่ไปเที่ยวเกาะเสม็ดนะคะ ก็กลับมาแล้วก็แยกย้ายกันไป น้องเพนสีก็ได้ไปส่งเขาที่สนามบินนะคะ แล้วก็กลับไป รุ่นของน้องนวลชวีเนี่ยเป็นรุ่นของดอนเมืองนะคะ รุ่นแหม่มเป็นรุ่นของดอนเมือง แต่รุ่นของเพนสีเนี่ยเป็นรุ่นของสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ทุกคนเขาก็ modern ขึ้นมาหน่อยนะ เขาก็ไปส่งคนนี้กลับบ้านนะคะ ที่สุวรรณภูมิแล้วหลังจากนั้นก็ติดต่อกันนะคะ แล้วเขาก็ได้ส่งอีเมล ส่งจดหมาย ส่งการ์ดอะไรต่างๆ ติดต่อกัน แล้วน้องเพนสีก็บอกว่า ฉันไม่อยากเล่นๆ ฉันอายุสามสิบแล้ว ฉันอยากมีคู่จริงๆ เขาก็ตอบมาว่าเขาก็ไม่อยากเล่นๆ เขาอยากมีคู่จริงๆ เพราะว่าเขาเที่ยวเบื่อแล้ว เขากินเบื่อแล้ว เขาสนุกเบื่อแล้ว เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาไม่อยากออยู่ไปวันๆแล้ว เขาอยากมีครอบครัว จากนั้นน้องเพนสีก็บอกว่าแต่ ฉันจะไม่แต่งงาน หรือจะไม่ตกลงปลงใจอยู่กับใครก่อนที่จะ พี่เขยฉันบอกว่าคนนี้โอเค ฝรั่งคนนี้ก็งง ทำไมต้องให้พี่เขยตัดสินใจชีวิตของเธอ น้องเพนสีก็บอกว่าพี่เขยของฉันก็เป็นคนเยอรมัน และก็อยู่ที่เยอรมัน ถ้าเธอพร้อมจะสานต่อและก็คบกันเป็นแฟนกับฉัน เธอต้องไปหาพี่เขยของฉันก่อน ซึ่งอยู่ทางใต้ของเยอรมันก็คือรัฐบาวาเรีย หรือว่าเราเรียกกันว่ารัฐบาเยิร์นนะคะ ส่วนหนุ่มฝรั่งคนนี้อยู่ทางเหนือนะคะ อยู่เหนือสุดเราอยู่ใต้สุด แล้วเขาก็แปลกใจนะคะว่าทำไมเขาจะต้องไปเจอกับอีกคนหนึ่งที่เขาไม่รู้จัก ซึ่งเป็นพี่เขยของน้องเพ็ญศรีไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย คนเยอรมันเนี่ยนะคะ เขาจะไม่เข้าก่ายซึ่งกันและกัน เขาจะให้เกียรติกันและกัน แล้วก็จะไม่มาวุ่นวายหากันถ้าไม่รู้จักกันนะคะ แต่น้องเพ็ญศรีบอกว่า ถ้าไปหาพี่เขยแล้ว แล้วพี่เขยเช็คแล้วว่าคนนี้โอเค คนนี้คบได้ คนนี้อยู่ด้วยกันได้ เขาจะตกลง แล้วน้องเพ็ญศรีก็คุยกับแหม่ม แล้วก็คุยกับลุงนะคะ ซึ่งเป็นพี่เขยคนโตของบ้านนะคะ ลุงก็บอกว่าบ้าแล้ว ทำไมต้องให้ฉันสแกนแฟนเธอ ทำไมต้องให้ฉันเป็นคนตัดสินใจ นี่มันเป็นเรื่องยากมากเลยนะที่เธอให้ฉันทำเนี่ย ฉันทำไม่ได้ เพราะถ้าฉันตัดสินใจไปว่าคนนี้ใช่ แล้วมันไม่ใช่ เขาไม่ดี ฉันก็เป็นคนผิด ถ้าเกิดฉันตัดสินใจให้เธอว่ามันไม่ใช่ แต่เขากลับเป็นใช่ ฉันก็เป็นคนผิดอีก ฉันจะไม่ทำหน้าที่นี้เด็ดขาด น้องเพ็ญศรีก็ไม่ยอม แล้วก็รบเร้า แล้วบอกว่าจะบินไปเยอรมัน แล้วก็นัดให้ผู้ชายคนนี้มาเจอกันที่บ้านเรา ให้ลุงสแกนว่าคนนี้โอเคไหม คนนี้คบได้ไหม แล้วจะสานต่อ จากนั้นลุงก็บอกว่าโอเค ถ้าเธอจะเอาเช่นนั้น เธอก็มาที่เยอรมันเลย แล้วก็นัดเขามาที่บ้านเราได้เลย แล้วเราจะได้ทำความรู้จักไปพร้อมๆกัน จากนั้นลุงก็ได้ออกใบเชิญให้น้องเพ็ญศรีนะคะ แล้วก็บินมาที่เยอรมัน ซึ่งมาพักอยู่ที่บ้านเรา และน้องเพ็ญศรีก็ได้นัดผู้ชายคนนี้นะคะ หนุ่มเยอรมันทางเหนือให้มาที่บ้านเราเหมือนกันนะคะ เขาก็บินมาจากทางเหนือนะคะ บินมาจากฮัมบวร์ก แล้วก็มาลงที่เนิร์นเบิร์ก แล้วเราก็นัดไปรอรับเขาที่สนามบิน แปมเห็นภาพวันนั้นแล้วน่าสงสารมากๆเลยนะคะ ทุกคน เป็นฝรั่งที่ไม่มั่นใจในตัวเอง จริงๆแล้วเขาอาจจะมั่นใจในตัวเองก็ได้ แต่ว่าในวันนั้นเนี่ยเขาบินมาเพื่อให้เราสามคนดูตัว ซึ่งมันเป็นเรื่องอะไรที่อาจจะไม่ปกติก็ได้นะคะ ไม่แบบไม่เอ่อไม่ทุกคนทำกันแบบนี้ จากนั้นเราก็ไปรอรับเขาที่สนามบินนะคะ เราสองคนเนี่ยยังไม่รู้จักเขา แต่น้องเพ็ญศรีบอกว่าเดี๋ยวเอ่อแนะนำให้รู้จัก ทีนี้น้องเพ็ญศรีก็ได้เจอเขาแล้วที่เมืองไทยก็ไม่กี่วันเองนะคะ พอนางมาถึงที่นี่แล้วไปรอรับที่สนามบินนะคะ ทุกคน นางก็บอกว่า คนไหนอะพี่ เฮ้ย คนนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจแล้ว เจอที่เมืองไทยกับเจอตอนนี้เนี่ยมันจะเหมือนกันไหมพี่ เพราะว่าตอนนั้นที่เมืองไทยเขาก็แต่งชุดซัมเมอร์ ใส่ทีเชิ้ตขาสั้น <laughs> กระเป๋าคาดเอวนะคะ ส่วนมาที่นี่ตอนนั้นอากาศก็ยังหนาวๆอยู่นะคะ เขาก็อาจจะใส่แจ็คเก็ต ใส่หมวก ใส่ เสื้อผ้าหนาๆซึ่งอาจจะแตกต่างกัน เราก็บอกอ้าว อะไรไปเจอกัน สามสี่ วันแล้วแล้วไปอยู่โรงแรมเดียวกันเนี่ยจำหน้ากันไม่ได้เหรอ เป็นสีก็บอกว่า ไม่รู้แหละพี่ฝรั่งก็ดูเหมือนกันหมดเลย เราก็เพิ่งเจอกันแค่ไม่กี่วันเอง แต่ก่อนที่จะมีอะไรกันกับเขาหรือก่อนที่จะคบกันต่อเนี่ยอยากให้ลุงสแกนก่อนว่าคนนี้โอเคไหมคนนี้ดีไหมคบได้ไหม โอเค ให้ลุงสแกน จากนั้นเขาก็เดินออกมาแบบไม่มั่นใจในตัวเองเลยนะคะ แบบเคอะเคอะเขินเขินไม่รู้จะแนะนำตัวเองยังไงนะคะ และลุงก็เป็นคนที่คุยเก่งอยู่แล้ว ลุงก็แนะนำตัวเองก่อนเลย แล้วก็แบบใกล้ชิดนะคะ เยอรมันเนี่ยถ้าไม่รู้จักไม่ใกล้ชิดเราก็จะใช้แบบห่างเหินนิดนึง ลุงก็ไม่ได้ใช้แบบฟอร์มเอ่อที่เราห่างเหินกันนะคะ ก็แนะนำตัวรู้จักอะไรกันเสร็จแล้วก็พามาที่บ้าน พามาที่บ้านนะคะ แล้วให้เขาพักอยู่ที่บ้านเราด้วยนะคะ แต่น้องเพนสีพูดกับเราว่าลุง ไม่อยากแต่งงานกับเขาอะ แต่อยากมีลูก ลุงก็ตกใจมากนะ ถึงแม้ดูจะทันสมัย แต่ลุงก็ยังมีความเป็นหัวโบราณว่าอะไรเพนสีเธอคิดอะไรของเธออยู่ อยากมีลูกแต่ไม่อยากมีสามีคืออะไร เพนสีก็บอกว่า ไม่จำเป็นต้องมีสามีอะอยากได้ลูก แล้วคนนี้ก็ดูโอเค ดูหน้าตาดี ถ้าลุงสแกนว่าเขาผ่าน เขาโอเค ก็จะอยู่กับเขา แต่ไม่อยากแต่งงาน ไม่อยากอยู่ผูกมัดเป็นคู่สามีภรรยากัน คืออยากมีลูก ลุงก็บอกว่าเธอนี่คิดแปลก ถามผู้ชายเขาด้วยว่าเขาโอเคไหม เพนสีก็บอกว่าไม่ต้องถาม แค่มีอะไรกันกับเขาแล้วก็ปล่อยให้ท้องแล้วก็กลับบ้าน โอ้โห คิดได้ยังไงเพนสี เธอนี่ modern มากเลย จากนั้นลุงก็บอกว่าโอเคให้ว่าเขาเป็นคนยังไงคบได้ไหมที่เราเจอครั้งแรกที่สนามบินนะคะ
ดู ไหม
คนนี้น่ารักมากๆ ดู friendly ดู sympathisch แล้วก็ดูแบบกลัวๆเกรงๆนะคะ และเช้าวันหนึ่งเราก็นัดขับรถไปเที่ยวนอกเมืองกัน แล้วเขาก็มายืนคุยกับลุงแบบไม่มั่นใจว่า ลุง แต่งตัวแบบเนี้ยโอเคไหม ทำไมอ่ะทำไมไม่โอเค ก็โอเคก็แต่งตัวดีแล้วทำไมเธอมาถามฉันว่าแต่งตัวแบบนี้โอเคไหม หนุ่มคนนี้ก็บอกว่า เพนสีบอกว่าฉันแต่งตัวไม่เรียบร้อย ฉันแต่งตัวไม่เหมือนเธอ ลุงก็งงว่าทำไมแต่งตัวไม่เหมือนกัน แล้วไม่เรียบร้อยตรงไหน เพนสีบอกว่าฉันต้องเอาเสื้อใส่ข้างในแล้วรัดเข็มขัดให้เรียบร้อย <laughs> ซึ่งลุงเนี่ยจะแต่งตัวไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดขาสั้นหรือขายาวนะคะ แกก็จะเอาเสื้อใส่ไว้ข้างในแล้วรัดเข็มขัดเรียบร้อยทุกครั้งนะ ส่วนหนุ่มคนนี้นะคะ ก็จะแต่งตัวแบบสบายๆ ปล่อยเสื้อไว้ข้างนอกนะคะ ซึ่งเพนสีบอกว่าไม่ชอบแต่งตัวไม่เรียบร้อย วันแรกก็เจอแล้วนะคะทุกคน คือไม่มีความมั่นใจ แล้วก็ต้องแต่งตัวตามที่เพนสีชอบ ลุงก็บอกว่าเป็นตัวของตัวเธอเลยไม่ต้องไปตามเพนสี ถ้าเพนสีชอบก็ชอบแบบที่เธอเป็น คนนี้ก็เชื่อฟังลุงนะคะ แล้วก็ไปบอกเพนสีว่า ฉันถามพี่เขยของเธอแล้วว่าแต่งตัวแบบนี้โอเค ไม่ต้องใส่เสื้อไว้ในกางเกง ปล่อยแบบนี้ก็ได้ คือนางอยากให้เขาแบบแฟชั่นเหมือนลุง แต่เขาไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเขาจะแต่งตัวเชยหรือไม่เรียบร้อยนะคะ แต่เขาไม่ได้เฟี้ยวฟ้าวแฟชั่นเหมือนลุงอะแต่เพนสีอะติดลุงคือแบบเห็นลุงมานานหลายปีไงแล้วชอบก็เลยอยากให้เขาเป็นแบบนี้ด้วยหรืออยากได้ผู้ชายแบบนี้ด้วยหรือคล้ายๆแบบนี้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ทำความรู้จักกันคุยกัน แล้วเพนสีก็แอบมาถามลุงว่าเป็นยังไงบ้าง ลุงก็บอกว่าน่ารักดีนะ ดูซื่อๆแล้วก็จริงใจแล้ว <laughs> ที่สำคัญที่สุดดูท่าทางเกรงเกรงกลัวกลัวเธอนะ ถ้าเธออยู่กับคนเนี้ยคิดว่าเธอคุมเขาได้อยู่หมัดเลยแหละ เพนสีก็ได้ใจนะคะ รู้สึก เฮ้ยมั่นใจ คนนี้แหละ น่าจะใช่แล้ว คนนี้แหละที่จะเป็นพ่อของลูก นางก็ยังโฟกัสอยู่ที่ลูกอีกนะคะ ไม่อยากได้สามีไม่อยากแต่งงานแต่อยากได้ลูก จากนั้นเพนสีก็บินไปอยู่ด้วยกันกับเขาที่ฮัมเบิร์กนะคะ ที่ทางเหนือนะคะ เพราะว่าเพนสีมาครั้งนี้สี่อาทิตย์ แล้วก็มาอยู่กับเราแล้วหนึ่งอาทิตย์เหลืออีกสามอาทิตย์ เพนสีก็ไปอยู่กับเขาและทำความรู้จักกันอยู่ด้วยกันนะคะ จากนั้นเพนสีก็กลับไปที่เมืองไทยนะคะ ก็ได้ติดต่อกันมาหาสู่กันนะ และเพนสีก็ สมหวัง ดังใจหมายนะคะทุกคน เพนสีท้อง ท้องจริงๆ ไม่ใช่ท้องแบบมะลินะ <laughs> ท้องกับหนุ่มคนนี้ที่เขาต้องการอยู่กับเธอจริงๆ ที่เขาอยากจะแต่งงานกับเธอจริงๆ แต่เพนสีไม่ต้องการ เพนสีไม่อยากแต่งงานกับเขา พอเพนสีกลับไปแล้ว แล้วรู้ว่าตัวเองท้องก็แจ้งให้เขาทราบนะคะ แต่ก็ไม่ต้องการแต่งงานกับเขา ไม่ต้องการมาอยู่กับเขา เพราะเพนสีเนี่ยพร้อมแล้ว มีทุกอย่างแล้วที่เมืองไทย เพนสีอยู่สุขสบายอยู่ดีกินดีหรูหราฟู่ฟ้าแล้วท้องของเธอเธอก็ดูแลดีฝากท้องอย่างดีนะคะ ประกันชั้นหนึ่งคือทุกอย่าง first class หมดเลย และเธอก็ตั้งใจแล้วว่าอยู่กับลูกสองคนที่เมืองไทยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่ไม่ต้องการพ่อไม่ต้องการ สามีไม่ต้องการแต่งงานนะคะ แต่เมื่อผู้ชายรู้ผู้ชายก็ไม่ยอมนะคะ ฉันเป็นพ่อของเด็ก ฉันอยากมีส่วนร่วม ฉันอยากขอเธอแต่งงาน ฉันอยากมีครอบครัว น้องเพนสีก็บอกว่า งั้นก็ดูก่อนละกัน พอดูว่าลูกคลอดแล้วจะเอายังไงต่อ จากนั้นเพ็ญศรีก็อุ้มท้องอยู่คนเดียวที่กรุงเทพนะคะ จนถึงกำหนดคลอดแล้วพ่อของลูกก็บินไป คิดว่าจะบินไปอยู่กับเพ็ญศรีก่อนสัก สี่ห้า วันก่อนที่จะคลอด แต่ในวันที่เพ็ญศรีคลอดเนี่ย เขากำลังบินและลงที่สนามบินสุวรรณภูมิพอดีนะคะ แต่เพ็ญศรีต้องคลอดก่อนเพราะว่าปีนั้นที่น้ำท่วมหนักมากนะคะ แหม่มจำไม่ได้แล้วปีอะไรนะคะ ตอนนั้นที่กรุงเทพน้ำท่วมเยอะๆ แล้วคุณหมอที่น้องเพ็ญศรีฝากท้องเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าต้องรีบผ่าตัดก่อนที่น้ำจะท่วมแล้วไปโรงพยาบาลไม่ได้หรือออกนอกบ้านไม่ได้ ก็ผ่าก่อนกำหนดนะคะ ซึ่งก็ไม่กี่วัน น้องเพ็ญศรีก็ไปผ่าท้องคลอด แล้วน้องก็คลอดออกมาแล้วนะคะ แฟนของเพ็ญศรีแหม่มขอแหม่มขอใช้ว่าแฟนเลยนะ เพราะว่าไม่รู้จะเรียกยังไงดี ให้ถูกต้องแล้วก็ให้เพราะกว่านี้นะ เรียกคู่นอนก็โอ๊ยไม่ได้ไม่เพราะนะคะ ก็เรียกแฟนกันละกันนะคะ เขาก็บินไปที่เมืองไทย เขายังไม่ทันได้ถึงโรงแรมยังไม่ทันได้ถึงบ้านนะคะน้องเพ็ญศรีก็คลอดแล้ว แล้วทุกคนที่บ้านเนี่ยก็แจ้งทางแหม่มมาว่าเพ็ญศรีคลอดแล้ว เพ็ญศรีคลอดลูกแล้ว ลุงก็ตื่นเต้นไปด้วยทำยังไงดีน้องเขย เรียกว่าน้องเขยเลยเนาะ น้องเขยกำลังบินไปยังไม่ถึงบ้านเลยอยากจะบอกให้เขารู้ยังไงดี ลุงโทรไปที่สนามบินนะคะ ตอนนั้นลุงโทรไปที่สนามบินฮัมบวร์ก คิดว่าเขาอะยังอยู่ที่ฮัมบวร์ก อยากจะประกาศให้คนทั้งสนามบินรู้ว่าขอแสดงความยินดีกับผู้ชายคนนี้ด้วย ให้บอกด้วยว่าแฟนเขาคลอดลูกแล้ว <laughs> ซึ่งเขากำลังบินไปและยังไม่ถึง ทางฮัมบวร์กก็บอกว่าเครื่องได้ออกไปแล้ว ลุงก็อยากจะโทรไปที่สนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะคะ แหม่มก็บอกว่าบ้าแล้วอะไรจะเอิกกระเริกขนาดนั้น คือด้วยความตื่นเต้นของเขานะคะทุกคน สรุปแล้วสองเขยนี้ก็ถูกคอกันนะคะ ชอบกัน ถูกชะตากันคุยกันรู้เรื่องนะคะ แต่เหมือนรุ่นพ่อกับรุ่นลูกนะคะ อายุของเขยคน อายุของเขยคนเล็กกับอายุของเขยคนแรกเนี่ยก็แตกต่างกันเยอะพอสมควรนะคะ จากนั้นแฟนของน้องเพ็ญศรีนะคะ ก็บินไปถึงที่สุวรรณภูมิแล้วก็ไปที่บ้านของเรานะคะ ก็คือที่ร้านที่คอนโดนะคะ แล้วทุกคนก็แจ้งให้ทราบว่าเพ็ญศรีตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ คลอดลูกแล้วเป็นผู้ชาย เป็นอะไรที่แบบโอ้ย happy ending มากนะคะ ทุกคนก็ยอมรับหนุ่มฝรั่งคนนี้ให้เป็นเขยเล็กของบ้าน เขาก็ดีใจที่ได้ลูกชายกับเพ็ญศรีแล้วเขาก็ขอเพ็ญศรีแต่งงานนะคะ แต่เพ็ญศรียังไม่ได้ตอบตกลงนะคะ ยังขออยู่เมืองไทยเลี้ยงลูกอยู่ที่เมืองไทยต่อนะคะ หนุ่มคนนี้ก็ไปอยู่กับเพ็ญศรีนะคะ ประมาณสามอาทิตย์หรือสี่อาทิตย์แหม่มจำไม่ได้แล้วนะคะ จากนั้นเขาก็กลับมาเยอรมันนะคะ เพ็ญศรีก็อยู่ที่เมืองไทยทำงาน ร้านถ่ายเอกสารไปนะคะเป็นร้านถ่ายเอกสารของเธอนะคะแล้วก็อยู่ที่บ้านที่คอนโดมีพี่น้องห้อมล้อมแล้วเธอก็มีเงินมีทองที่จะดูแลลูกของเธอให้ถูกสบายได้นะคะเธอเลี้ยงลูกดีมากๆแล้วก็ดูแลสุขสบายดีจริงๆจนเวลาผ่านไป สี่ห้า เดือนนะคะแฟนของเธอก็บอกว่าอยากให้มาเยอรมันกับลูกนะคะแล้วก็มาแต่งงานมาแต่งงานอยู่ด้วยกันที่นี่เพ็ญศรีจะว่ายังไง หรือจะให้เขาปิดจ็อบทุกอย่างที่นี่ออกจากงานแล้วก็ย้ายไปอยู่เมืองไทยกับเธอไหมเขาก็ทำได้นะเพราะว่าเขาชอบเมืองไทยมากๆเพ็ญศรีก็คิดแล้วคิดอีกทบทวนปรึกษาเราปรึกษาแม่ปรึกษาทุกคนว่าจะเอายังไงดีแล้วเราก็บอกว่าเพ็ญศรีควรจะมาที่นี่นะควรจะมาแต่งงานให้ถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าอะไรหลายๆอย่างมันดีต่อตัวลูกแล้วก็ดีต่อตัวเธอเธอก็จะได้อยู่ที่นี่แล้วก็มีวีซ่าแล้วก็จะได้วีซ่าถาวรแล้วก็มีสวัสดิการอะไรต่างๆที่นี่รวมถึงประกันและอะไรด้วยหรือถ้าเขาจะไปอยู่เมืองไทยปิดจ็อบที่นี่แต่เขาอายุยังน้อยนะเขาก็ออกจากงานที่นี่แล้วก็ไปอยู่เมืองไทยแต่พวกเธอจะทำอะไรกันเขาทำอะไรได้กว่าจะเริ่มต้นชีวิตได้มันก็ไม่ง่ายนะโอเคเขาอายุยังน้อยเขาเกษียณไม่ได้นะเขาออกจากงานนี้ก็เหมือนกับว่าเกษียณก่อนอายุก็จะโดนตัดเงินไปเยอะพอสมควรนะคะแหม่มก็เลยแนะนำน้องว่าคิดให้ดีๆหรือมาอยู่ที่นี่ก็ได้แหม่มก็ในในใจลึกๆแหม่มก็อยากให้น้องเพ็ญศรีมาอยู่ที่นี่นะคะเพราะว่าแหม่มจะได้มีญาติจะได้มีน้องจะได้มีเพื่อนอยู่ที่นี่ส่วนที่เมืองไทยนะคะร้านก็มีอามีน้องมีหลานดูแลแล้วก็แม่ก็อยู่ที่โน่นเพ็ญศรีก็คิดแล้วคิดอีกทบทวนแล้วทบทวนอีกก็ตัดสินใจนะคะตอนที่ลูกชายของเธอได้ห้าหรือหกเดือนนะคะเธอตัดสินใจบินมาเยอรมันสองคนลูกชายนะคะแล้วก็มาอยู่ด้วยกันกับหนุ่มคนนี้แล้วก็ทำเรื่องแต่งงานจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมายเยอรมันตอนนี้ทั้งสองคนก็มีลูกด้วยกัน happy ending นะคะคนโตก็ใกล้จะสิบขวบแล้วคนเล็กก็เพิ่งครบเจ็ดขวบพอดีนะคะและนี่ก็คือเรื่องราวของเขยฝรั่งบ้านแหม่มนะคะเขยคนที่สองก็ตามที่เล่าไปนะคะเขาได้เสียชีวิตไปแล้วส่วนเขยคนที่สามนะคะเข้าใจกันดีมากกับพวกเราทั้งครอบครัวแล้วก็เป็นคนที่น่ารักมากๆ <laughs> ที่สำคัญนะคะเป็นคนที่เกรงใจเมียมากๆเลยน้องเพ็ญศรีจะขู่ยังไงจะว่ายังไงก็ได้นะคะตามใจเมียทุกอย่างน้องเพ็ญศรีชวนกินสตอก็กินชวนกินทุเรียนก็กินชวนกินปลาร้าน้ำพริกอะไรทุกอย่างรับได้หมดนะคะแล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัว มากๆเลยนะคะ และเวลากลับไปเมืองไทยก็เข้ากันได้กับทุกคนนั่งพื้นนอนเสื่อได้นะคะ ส่วนลุงกับเขยคนที่สามก็ไปมาหาสู่กันพูดคุยกันถูกคอนะคะ และนี่ทั้งหมดก็คือเรื่องราวของน้องเขยเขยของแหม่มนะคะ ก็ไม่ได้มีสาระอะไรมากนะถือว่ามานินทาน้องให้ทุกคนฟังแล้วกันนะคะ เป็นเรื่องเบาๆเนาะ ต่อจากนี้ก็จะมาเล่าเรื่องอะไรอีกก็คอยติดตามกันนะคะแหม่มรอทุกวันเลยนะคะ รอให้รอให้คลายล็อกดาวน์แล้วก็รอให้เปิดประเทศนะแหม่มอยากไปหาพวกเขามากๆเลยนะคะ ปกติเนี่ยเราก็จะเจอกันทุกปีนะคะ น้องก็อยู่ทางเหนืออยู่ใกล้ๆทะเล น้องคนนี้ชอบกินกันทุกคนนะนางเนี่ยเรื่องกินมีไอเดียตลอดเลยนะคะ แล้วบ้านเขาเนี่ยแล้วบ้านเขาเนี่ยอยู่ใกล้ทะเล นางชอบไปเก็บหอยกับทุกคน เก็บปูเก็บหอยบางทีนางขับรถไปถึงเดนมาร์กเลยนะคะ ไปเก็บปูเก็บหอยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอ่อรอดูอากาศกันนะคะ วันไหนอากาศดีแล้วเปิดล็อกดาวน์แล้วแหม่มจะพาไปหาน้องสาวเพชรศรีกันแล้วจะทำคลิปมาฝากทุกคนนะคะ น้องคนนี้สนุกมากๆค่ะ ส่วนน้องนวลชวีนะคะ ตอนดูแลร้านถ่ายเอกสารกับน้องๆ
มี
แล้วก็ดูแลแม่นะคะ และแหม่มก็ยังอยู่ที่นี่นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนี้แล้วก็ทุกๆคลิปของแหม่มนะคะ พร้อมทั้งยังกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้แหม่มขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพดีแข็งแรงมากๆนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าแหม่มจะเอาเรื่องอะไรมาแชร์อีกมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ บางครั้งก็มีสาระบางครั้งก็ไม่มีสาระ ฟังสลับสับเปลี่ยนกันไปจะได้ไม่เบื่อนะคะ และเรื่องหน้าแหม่มจะมาเล่าเรื่องอะไรคอยติดตามกันนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ